มาแล้วนะครับ ขบวนรถเร็วที่ 171 นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi 4516 นะครับ ลายธงชาตินะครับ กำลังผ่าน สถานีหนองปลาไหลนะครับ สถานีสิ้นสุด โครงการรถไฟทางคู่สายใต้สัญญาที่ 1 นะครับ มีขบวน 262 หลีกให้ ที่ทาง 2 นะครับ วันนี้ริ้วขบวนสวยงามเลยนะครับ มีปรับอากาศชั้น 1 แล้วก็ชั้น 2 นะครับ มา กับขบวนรถเร็วที่ 171 นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ